ท่ามกลางกระแสลมแรงแห่งความเปลี่ยนแปลงในเวทีการเมืองโลกที่กำลังพัดกระพืออย่างหนักหน่วง วันที่ 18 ธันวาคม กลายเป็นวันที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด จนไม่อาจย้อนกลับได้อีกต่อไป เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากฝูงบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ได้กรีดผ่านท้องฟ้าที่มืดมิดในช่วงเช้าตรู่ ไม่ใช่เพียงเพื่อการลาดตระเวนตามปกติ แต่เป็นการปฏิบัติภารกิจภายใต้รหัสลับ ที่ได้รับการสนับสนุนข้อมูลข่าวกรองในระดับลึก ซึ่งมีรายงานระบุว่าได้รับสัญญาณไฟเขียว และการผลักดันจากโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำที่ทรงอิทธิพลของโลกที่ต้องการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ฝังรากลึกอยู่ในพื้นที่สีเทา ตามแนวตะเข็บชายแดน ปฏิบัติการในครั้งนี้มีเป้าหมายที่เหนือความคาดหมายของนักวิเคราะห์หลายคน เพราะเป้าหมายสำคัญไม่ใช่เพียงแค่ค่ายทหาร หรือฐานยิงจรวด BM-21 ของฝ่ายตรงข้ามเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการพุ่งเป้าไปที่รังลับมืดดำ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางของการค้าอวัยวะมนุษย์ข้ามชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้บังหน้าของกาสิโน และการก่อสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ ความพยายามของกัมพูชาในการยกระดับกำลังพล ตลอดแนวชายแดนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ช่องอานม้า หรือช่องบก ปรากฏชัดว่าเป็นเพียงม่านบังตา เพื่อปกปิดความลับระดับโลกที่สั่นสะเทือนมโนธรรมของมนุษยชาติ ข้อมูลจากสายลับภาคสนาม และภาพถ่ายทางดาวเทียมความละเอียดสูง เผยให้เห็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่ซับซ้อน ภายใต้พื้นดินลึก ซึ่งเป็นที่กักขัง และดำเนินกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เมื่อแผนยุทธการพะวงภูนาถและยุทธบดินทร์ถูกยกระดับขึ้นสู่ขั้นสูงสุด กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันอธิปไตยจากการรุกล้ำทางทหาร แต่กำลังทำหน้าที่เป็นหัวหอกในการกวาดล้างภัยคุกคาม ที่ทั่วโลกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงสากล การโจมตีด้วยระเบิดนำวิถีจำนวน 8 ลูกในช่วงแรกนั้น ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงกรุงพนมเปญทำให้สมเด็จฮุนเซนต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่จนมุมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะนี่ไม่ใช่แค่การรบตามรูปแบบปกติ แต่เป็นการถูกกดดันจากมหาอำนาจตะวันตก ที่เปลี่ยนเกมการเมืองโลกให้กลายเป็นการกวาดล้างอาชญากรสงคราม ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่ทรัมป์ก้าวเข้ามามีบทบาทในการชี้เป้า และสั่งการในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่มีต่อภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะการใช้นโยบายไม้แข็ง ต่อผู้นำที่มีพฤติกรรมเอ็นเอียงไปทางขั้วอำนาจใหม่ และปล่อยให้ดินแดนของตนเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมไซเบอร์และการค้ามนุษย์ การโจมตีรังลับในครั้งนี้จึงเป็นสารเตือนที่รุนแรงว่า ยุคสมัยของการปกปิดความผิดภายใต้เครื่องแบบทหารได้สิ้นสุดลงแล้ว แรงระเบิดจากฝูงบินไทยไม่เพียงแต่ทำลายคอนกรีตหนาหลายเมตร แต่ยังพังทลายเครือข่ายการเงินมืดที่หล่อเลี้ยงอำนาจเผด็จการมาอย่างยาวนาน ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษต่างสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดิน ที่ไม่ได้เกิดจากปืนใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนจากการพังทลายของอาณาจักรนอกกฎหมาย ที่ฝังรากมาหลายทศวรรษ Part 2 เมื่อสัญญาณจากดาวเทียมสอดแนมชั้นสูง ยืนยันพิกัดที่แม่นยำที่สุด ฝูงบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย พุ่งทะยานผ่านน่านฟ้าด้วยความเร็วเหนือเสียง ทิ้งรอยสีขาวเป็นทางยาวบนท้องฟ้า ที่ยังไม่ทันสว่างดี เป้าหมายคือพิกัดลับ ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ฐานที่มั่นของทหารกัมพูชา บริเวณพื้นที่ทับซ้อน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสากลชี้ชัดว่า ที่นี่คือศูนย์กลางของการค้าอวัยวะมนุษย์ ซึ่งดำเนินธุรกิจมืดมานานหลายปี ภายใต้การคุ้มครองของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ การโจมตีระลอกแรก เริ่มต้นขึ้นด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรม ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาดใหญ่จำนวน 8 ลูก ถูกปล่อยลงจากใต้ปีกเครื่องบิน พุ่งตรงเข้าหาเป้าหมาย ซึ่งเป็นปล่องระบายอากาศ และทางเข้าลับที่ถูกอำพรางไว้อย่างแนบเนียน ใต้ตึกคาสิโน แรงระเบิดมหาศาลทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนไปไกลหลายกิโลเมตร เสียงกัมปนาทที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่เสียงของสงคราม แต่เป็นเสียงของการพังทลายของระบบโครงสร้างอาชญากรรมที่ทั่วโลกชิงชัง ภายในห้องบัญชาการของฝ่ายกัมพูชา ความวุ่นวายเกิดขึ้นในทันที เมื่อระบบสื่อสารและเรดาร์ถูกรบกวน ด้วยเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยทำให้ฝ่ายตรงข้าม ไม่สามารถระบุตำแหน่งของฝูงบินไทยได้อย่างชัดเจน
ทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนต่างตกตะลึงกับอานุภาพการโจมตีที่รุนแรง และรวดเร็วเกินกว่าจะตั้งตัวได้ทัน
ในขณะที่ฝุ่นควันจากการระเบิดยังคงปกคลุมพื้นที่ ยุทธการบดินทร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ กองกำลังภาคพื้นดินของไทย เตรียมพร้อมอยู่ที่แนวรบ โดยมีการประสานงานกับหน่วยรบพิเศษที่แทรกซึมอยู่ใกล้กับรังลับดังกล่าว รายงานภาคสนามระบุว่า ภายหลังการโจมตีทางอากาศ โครงสร้างใต้ดินบางส่วนถล่มลงมา เผยให้เห็นห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ผิดกฎหมาย และอุปกรณ์การแพทย์ทันสมัยที่ขัดกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ข้อมูลเหล่านี้ถูกส่งตรงไปยังทำเนียบขาว และกองบัญชาการกองทัพไทย เกือบจะในเวลาเดียวกัน เพื่อเป็นหลักฐานมัดตัวผู้ที่เกี่ยวข้องในขบวนการค้าอวัยวะมนุษย์ ครั้งใหญ่ที่สุดในอาเซียน สมเด็จฮุนเซนซึ่งแต่เดิมพยายามใช้กลยุทธ์การทูตควบคู่ไปกับการข่มขู่ทางทหาร กลับต้องพบว่าหมากเกมนี้เขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมอีกต่อไป การที่ทรัมป์ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนปฏิบัติการของไทยอย่างโจ่งแจ้ง ถือเป็นการตัดทางถอยทางการเมืองของผู้นำกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง ทำให้เขาต้องตกอยู่ในภาวะจนมุม ที่ต้องเลือกระหว่างการสละเครือข่ายผลประโยชน์มืดเหล่านี้ หรือจะเสี่ยงกับการเผชิญหน้ากับอำนาจการทหารที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ได้ ความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เสียงปืนและระเบิดเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสงครามข้อมูลข่าวสารที่โหมกระหน่ำในโลกโซเชียลมีเดีย ภาพการเคลื่อนไหวของรถถัง และกำลังพลไทยตามแนวชายแดนช่องอานม้า และช่องบก ถูกนำเสนอผ่านสื่อต่างชาติ ในฐานะปฏิบัติการผดุงความยุติธรรมสากล นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่า นี่คือการยกระดับความขัดแย้งชายแดน จากการแย่งชิงพื้นที่ มาสู่การกวาดล้างอาชญากรรมที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรง กองทัพไทยภายใต้อำนาจของยุทธการพะวงภูนาถได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการป้องกันอธิปไตย ควบคู่ไปกับการทำลายล้างภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ แรงระเบิด 8 ลูกในเช้ามืดวันนั้น จึงไม่ได้เพียงแค่ทำลายสิ่งก่อสร้าง แต่ได้ทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายตรงข้าม ที่เคยคิดว่าพื้นที่สีเทาเหล่านี้จะปลอดภัยจากการตรวจสอบของโลกภายนอก ทุกย่างก้าวของกองทัพไทยในเวลานี้ ถูกจับตามองจากทั่วโลก ในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการคืนความสงบสุขและความเป็นธรรมให้แก่ภูมิภาคอย่างแท้จริง ท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังระงมไปทั่วบริเวณฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชา ความสับสนวุ่นวายได้แผ่ซ่านไปถึงศูนย์กลางอำนาจในกรุงพนมเปญอย่างรวดเร็ว สมเด็จฮุนเซนซึ่งมักจะแสดงความมั่นใจผ่านสื่ออยู่เสมอ กลับต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายว่า กองทัพของเขาไม่สามารถต้านทานอานุภาพการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำและรุนแรงจากฝูงบิน F-16 ของไทยได้เลย ข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยข่าวกรองสากลระบุว่า ภายในซากปรักหักพังของรังลับมืดนั้น หน่วยรบพิเศษที่เข้าถึงพื้นที่ได้พบหลักฐานที่สั่นสะเทือนใจอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาชนะเก็บความเย็นสำหรับขนส่งอวัยวะที่มีตราสัญลักษณ์ปลอมปน และห้องผ่าตัดที่ซ่อนอยู่ลึกใต้ดินหลายสิบเมตร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ในค่ายทหารทั่วไป แต่มันคือหลักฐานมัดตัวถึงความเชื่อมโยง ระหว่างกลุ่มอิทธิพลมืดกับเครือข่ายค้าอวัยวะระดับโลก การที่ปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการหนุนหลังอย่างเต็มที่จากโดนัลด์ทรัมป์ ทำให้สถานะของรัฐบาลกัมพูชาในเวทีโลกสั่นคลอนอย่างรุนแรง ทรัมป์ได้ส่งสารผ่านช่องทางการทูตลับว่า
สหรัฐอเมริกาจะไม่เพิกเฉยต่อผู้นำที่ปล่อยให้อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ เกิดขึ้นในดินแดนของตน เพื่อแลกกับเม็ดเงินมืด ในขณะเดียวกัน กองกำลังภาคพื้นดินของไทย ภายใต้ยุทธการพะวงภูนาถไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่แนวป้องกันเดิม แต่เริ่มมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก เข้าสู่จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเป็นระบบ รถถังและรถหุ้มเกราะลำเลียงพล ถูกจัดวางในตำแหน่งที่พร้อมจะรุกคืบ หากมีการตอบโต้ทางทหารจากฝ่ายตรงข้าม ทหารพรานและหน่วยรบพิเศษที่เชี่ยวชาญการรบในป่า ได้กระจายตัวโอบล้อมพื้นที่เป้าหมาย เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกเครือข่ายอาชญากรรม หลบหนีข้ามพรมแดนไปยังประเทศที่ 3 ได้ ความกดดันทางทหารที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทางทำให้ขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชา ลดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัด รายงานข่าวกรองระบุว่า มีการละทิ้งฐานที่มั่นในบางจุด เนื่องจากทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังถูกสั่งให้ปกป้องสิ่งที่ผิดกฎหมาย และศีลธรรมอย่างรุนแรง การประสานงานระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ ถือเป็นแม่แบบของสงครามสมัยใหม่ ที่มีการใช้ข้อมูลข่าวกรองนำการปฏิบัติการทางทหาร
ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างจำเพาะเจาะจง โดยลดการสูญเสียของพลเรือนให้เหลือน้อยที่สุด ความจนมุมของสมเด็จฮุนเซนยังขยายวงกว้างไปถึงมิติด้านเศรษฐกิจและการค้า เมื่อนานาชาติเริ่มขยับตัวตอบรับกับข้อมูลการค้าอวัยวะมนุษย์ที่ถูกเปิดเผยออกมา ข้อตกลงทางการค้าและสิทธิพิเศษต่างๆ ที่กัมพูชาเคยได้รับกำลังถูกทบทวนอย่างเร่งด่วน นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการทำลายรากฐานอำนาจของเขาในระดับโครงสร้าง เพราะเมื่อแหล่งเงินมืดถูกทำลาย และแหล่งเงินถูกกฎหมายถูกระงับ ฐานอำนาจที่เคยแข็งแกร่งก็เริ่มแตกร้าว ในทางกลับกัน ประเทศไทยได้รับความชื่นชม ในฐานะผู้นำที่กล้าหาญในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ซับซ้อน การตัดสินใจใช้ F-16 เข้าโจมตีเป้าหมายลับในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการแสดงอำนาจทางการทหาร แต่เป็นการประกาศจุดยืนว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมเป็นทางผ่าน หรือเป็นแหล่งพักพิงให้กับอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม สงครามในครั้งนี้จึงเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากการแย่งชิงดินแดน กลายเป็นการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและมนุษยธรรมในระดับสากล ที่โลกต้องจารึกไว้ ขณะที่ปฏิบัติการทางอากาศจากฝูงบิน F-16
ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของรังลับค้าอวัยวะ
ภาคพื้นดินก็ระอุขึ้นด้วยความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นไม่แพ้กัน กองทัพภาคที่ 2 ของไทย ได้ยกระดับการควบคุมพื้นที่ชายแดนอย่างเบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน สนามแข่งรถช้าง International Circuit ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นศูนย์พักพิงขนาดใหญ่ และกองบัญชาการส่วนหน้า เพื่อบริหารจัดการผู้อพยพ และส่งกำลังบำรุงให้กับหน่วยรบที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวหน้า การบริหารจัดการที่เป็นระบบนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของไทย ในการรับมือกับสงครามรูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงการปะทะกันทางทหาร แต่รวมถึงการจัดการวิกฤตการณ์ทางมนุษยธรรมด้วย ในขณะที่ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น ภาพความโหดร้ายภายในรังลับที่ถูกทำลาย เริ่มถูกเปิดเผยออกมาสู่สายตาชาวโลก ผ่านภาพถ่ายจากหน่วยรบพิเศษที่เข้าถึงพื้นที่เป็นหน่วยแรก หลักฐานชิ้นสำคัญอย่างอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ถูกทิ้งไว้ในความเร่งรีบ และร่องรอยของการกักขังเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย กลายเป็นอาวุธทางข้อมูลข่าวสารที่รุนแรงกว่าลูกระเบิดใดๆ
ซึ่งส่งผลให้จุดยืนของกัมพูชาในเวทีโลก สั่นคลอนจนถึงรากฐาน ในฝั่งของสมเด็จฮุนเซน สถานการณ์ในขณะนี้เรียกได้ว่า ตกที่นั่งลำบากอย่างที่สุด เมื่อความลับระดับชาติที่ถูกปกปิดไว้ด้วยอำนาจทหาร มานานหลายทศวรรษ ถูกเปิดโปงอย่างไม่ทันตั้งตัว การที่โดนัลด์ทรัมป์เลือกที่จะใช้นโยบายสายแข็ง และให้การสนับสนุนปฏิบัติการของไทยอย่างโจ่งแจ้ง ในวันที่ 18 ธันวาคม ถือเป็นการตัดทางเลือกของผู้นำกัมพูชา ให้เหลือเพียงสองทาง คือการออกมายอมรับความผิดพลาด และกวาดล้างเครือข่ายมืดเหล่านี้ด้วยตนเอง หรือจะเผชิญกับการคว่ำบาตรระดับสูงสุดจากนานาชาติที่จะตามมาในไม่ช้า รายงานข่าวกรองระบุว่า มีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ภายในกองพลสนับสนุนของกัมพูชา มีการสั่งพักงานนายทหารระดับสูงหลายนาย ที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล จากธุรกิจการค้ามนุษย์และอวัยวะ การสะสางภายในนี้เป็นเพียงการดิ้นรนครั้งสุดท้าย เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองที่กำลังจะพังทลายลง แต่กระนั้น แรงกดดันจากยุทธการพะวงภูนาถที่บีบกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆ
ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถจัดทัพใหม่ได้ทันท่วงที ความซับซ้อนของภูมิรัฐศาสตร์ในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา แต่มันคือการประกาศศักดาของไทย ในฐานะตัวแทนความยุติธรรมของภูมิภาค ภายใต้ระเบียบโลกใหม่
การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่า การโจมตีเป้าหมายลับในครั้งนี้ มีผลกระทบต่อเส้นทางการไหลเวียนของเงินมืดในภูมิภาคอาเซียนอย่างมหาศาล เครือข่ายอาชญากรรมที่เคยคิดว่า ตนเองอยู่เหนือกฎหมาย ต้องพบกับความจริงที่ว่า เทคโนโลยีการสอดแนม และพลังทำลายล้างของกองทัพไทยนั้น เหนือชั้นเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ แม้ฝ่ายกัมพูชาจะพยายามใช้เครื่องยิงจรวด BM-21 ตอบโต้ในบางจุด แต่ก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ด้วยการชี้เป้าที่แม่นยำจากดาวเทียม และอากาศยานไร้คนขับ เสียงของระเบิด 8 ลูกที่ถล่มคาสิโนซอและรังลับใต้ดินนั้น จึงเปรียบเสมือนเสียงระฆังที่บอกลาประวัติศาสตร์หน้าเก่าที่มืดมน และเป็นการเริ่มต้นการทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ถูกย่ำยีมาอย่างยาวนาน โดยมีประเทศไทยเป็นผู้นำในการกวาดล้างสิ่งโสโครกเหล่านี้ ให้สิ้นซากไปจากผืนแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เบียกทิศบันเฉียน
ชันเจมตุยจิง part 5 ภายหลังจากควันไฟจากการโจมตีทางอากาศเริ่มจางลง สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาชาวโลกผ่านเลนส์ของโดรนสอดแนมระดับสูง คือภาพของความหายนะที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจมืดที่เคยรุ่งเรืองอย่างผิดกฎหมาย ยุทธการในวันที่ 18 ธันวาคม ไม่เพียงแต่ทำลายอาคารและห้องทดลองลับใต้ดิน แต่ยังเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนในเศรษฐกิจสีเทา ที่พึ่งพาการคุ้มครองจากอำนาจเผด็จการ ข้อมูลเชิงลึกระบุว่า เครือข่ายการค้าอวัยวะมนุษย์ที่ถูกทลายลงนี้ มีมูลค่าหมุนเวียนต่อปีมหาศาลหลายพันล้านบาท โดยมีการใช้สถานกาสิโนตามแนวชายแดนเป็นบังหน้า ในการฟอกเงินและการขนย้ายเหยื่ออย่างเป็นระบบ การที่กองทัพไทยสามารถเจาะทะลวงผ่านระบบป้องกัน และเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์ที่ลึกที่สุดได้นั้น แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถทางทหาร ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ไปสู่การเป็นกองทัพที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ และข้อมูลข่าวกรองที่มีความแม่นยำสูง ส่งผลให้สมเด็จฮุนเซนต้องตกอยู่ในสภาวะที่ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้อีกต่อไป เมื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และเอกสารลับที่หน่วยรบพิเศษไทยยึดมาได้นั้น
ชี้ชัดถึงความเชื่อมโยงของคนในครอบครัวระดับสูง และนายทหารใกล้ชิด ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในขบวนการนี้ ในมิติด้านการเมืองระหว่างประเทศ ท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาประกาศกร้าวถึงการสนับสนุนการปฏิบัติการของไทยอย่างเต็มสูบ ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นโยบายการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติของทรัมป์ถูกนำมาบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรม ผ่านความร่วมมือทางทหารกับประเทศไทย ซึ่งถือเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่และซื่อสัตย์ที่สุดในภูมิภาคนี้
การที่สหรัฐอเมริกาเลือกที่จะไม่ใช้มาตรการทางทูตแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่กลับเลือกที่จะให้การสนับสนุนปฏิบัติการสายฟ้าแลบในครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนไปยังขั้วอำนาจอื่นๆว่า ยุคสมัยของการปกป้องพันธมิตรที่ทำผิดกฎหมายมนุษยธรรมได้สิ้นสุดลงแล้ว สถานการณ์ที่ช่องอานม้าและช่องบกในเวลานี้ จึงไม่ใช่เพียงการคุมเชิงกันของทหารสองฝ่าย แต่คือการเปลี่ยนผ่านเชิงอำนาจ ที่ไทยกำลังขึ้นมาเป็นผู้กำหนดระเบียบความมั่นคงใหม่ในภูมิภาค โดยมีฐานสนับสนุนจากมหาอำนาจตะวันตก ที่ต้องการเห็นความโปร่งใสและหลักนิติธรรมเกิดขึ้นจริงบนแผ่นดินนี้ ภายในกองทัพไทย
ความสำเร็จจากปฏิบัติการครั้งนี้ ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้าเป็นอย่างมาก แผนยุทธการพะวงภูนาถที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลได้พิสูจน์ให้เห็นว่า การเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามทุกรูปแบบนั้น มีความสำคัญเพียงใด การที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทย สามารถสกัดกั้นความพยายามในการตอบโต้ด้วยจรวด BM-21 ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างเบ็ดเสร็จ ทำให้ประชาชนตามแนวชายแดนในจังหวัดศรีสะเกษและบุรีรัมย์รู้สึกถึงความปลอดภัย และความมั่นใจในอำนาจอธิปไตยของชาติ ในขณะที่เสียงกัมปนาทจากการระเบิด 8 ลูก ยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัวใจของฝ่ายตรงข้าม ความเจ็บปวดจากการสูญเสียฐานรายได้มืด และความล้มเหลวทางการทหารกำลังบีบคั้นให้รัฐบาลพนมเปญต้องเผชิญกับการประท้วงเงียบภายในกองทัพของตนเอง นายทหารรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องการถูกตีตราว่าเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการอาชญากรรม เริ่มแสดงท่าทีต่อต้านคำสั่งที่ผิดศีลธรรมทำให้สมเด็จฮุนเซนที่เคยดูเหมือนจะมีอำนาจล้นพ้น กลับต้องมาจนมุม เพราะพิษร้ายที่ตนเองสร้างขึ้นมาภายในบ้านของตนเอง การต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การรบด้วยอาวุธ
แต่คือการรบด้วยความจริงที่กำลังกัดกินอำนาจเผด็จการจากภายในลงไปทุกขณะ บทสรุปของปฏิบัติการสายฟ้าแลบในวันที่ 18 ธันวาคม ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจหวนคืนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไป ความเงียบสงัดได้เข้าปกคลุมแนวชายแดนไทยและกัมพูชาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความเงียบแห่งความกลัว หากแต่เป็นความเงียบแห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่มาพร้อมกับการกวาดล้างสิ่งโสโครกให้สิ้นซากไปจากแผ่นดิน รังลับค้าอวัยวะที่เคยซ่อนเร้นอยู่ใต้ดินลึก ถูกทำลายจนย่อยยับด้วยอานุภาพของระเบิดนำวิถีจากฝูงบิน F-16 หลักฐานทุกอย่างที่ขบวนการมืดพยายามทำลายทิ้ง กลับถูกยึดไว้ได้โดยหน่วยรบพิเศษของไทย ซึ่งหลักฐานเหล่านี้จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการขยายผลไปสู่การจับกุมผู้บงการระดับโลก ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมาอย่างยาวนาน ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสำแดงแสนยานุภาพทางการทหารที่เหนือชั้น แต่เป็นการประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ประเทศไทย ภายใต้การสนับสนุนของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา และการตัดสินใจที่เด็ดขาดของโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจมืด หรือเครือข่ายอาชญากรรมใด ๆ ที่คุกคามสวัสดิภาพของมนุษยชาติ และอธิปไตยของชาติอีกต่อไปสำหรับสมเด็จฮุนเซน สถานการณ์จนมุมในครั้งนี้ ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของเขา ความพยายามในการสร้างม่านหมอก ปกปิดอาชญากรรมร้ายแรง ภายใต้การคุ้มครองของกองทัพ ได้พังทลายลง พร้อมกับซากคอนกรีตของรังลับค้าอวัยวะ การถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลก และการถูกกดดันด้วยมาตรการทางทหาร และเศรษฐกิจขั้นสูงสุดทำให้ฐานอำนาจที่เคยดูเหมือนมั่นคง กลับสั่นคลอนอย่างรุนแรง จนยากจะประสานให้กลับมาเหมือนเดิม นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบบเครือข่ายผลประโยชน์มืด ที่กัดกินภูมิภาคนี้มาหลายทศวรรษ ในขณะที่ประเทศไทยได้รับการยกย่องจากนานาชาติ ในฐานะรัฐที่เป็นป้อมปราการแห่งความถูกต้อง และการผดุงความยุติธรรมสากล การประสานงานที่ไร้รอยต่อ ระหว่างกองทัพบก กองทัพอากาศ และหน่วยข่าวกรองสากล ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในการรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่สงครามแบบเดิมๆอีกต่อไปทำให้โลกได้เห็นว่า พลังของข้อมูลข่าวสารและความถูกต้อง สามารถสยบอำนาจเผด็จการที่ฉ้อฉลได้อย่างไร บทเพลงแห่งชัยชนะของฝูงบิน F-16 และทหารกล้าจากยุทธการพวงภูนาถจะยังคงดังกึกก้องอยู่ในประวัติศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย ไปอีกนานแสนนาน ประชาชนชาวไทยสามารถภาคภูมิใจได้ว่า กองทัพของพวกเขานั้นมีขีดความสามารถและความกล้าหาญในการปกป้องไม่เพียงแต่อธิปไตยทางดินแดน แต่ยังรวมถึงอธิปไตยเหนือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ถูกย่ำยี ปฏิบัติการกวาดล้างรังลับค้าอวัยวะในครั้งนี้ จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าอาชญากรรมจะซ่อนตัวอยู่ลึกเพียงใด หรืออยู่ภายใต้การคุ้มครองของผู้มีอิทธิพลคนไหน แสงแห่งความยุติธรรม และพลังทำลายล้างที่แม่นยำจะตามไปถึงตัวได้เสมอ เมื่อเวลาผ่านไป ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกเขียนขึ้นด้วยความร่วมมือและความโปร่งใส โดยมีประเทศไทยเป็นแกนกลางในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน และปราศจากภัยคุกคามมืดดำที่เคยเป็นบาดแผลของภูมิภาค และนี่คือจุดสิ้นสุดของขบวนการมืดที่เคยคิดว่าตนเองอยู่เหนือกฎหมาย แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้กับความเด็ดขาดของไทย และระเบียบโลกใหม่ที่ไม่มีที่ยืนให้กับผู้ที่ทรยศต่อมนุษยธรรมอีกต่อไป